ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เขามาพบบรรดาท่านทั้งหลาย ในเรื่องราวของมโหสถ ขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพื่อความเชื่อมกัน เป็นว่าวันเดือนมีปีผ่านไปหลังจากที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัต เสียอุปกลเสียทีในกลอุบายของมโหสถ ครบหนึ่งรอบปี หลังจากที่กองทัพปัญจาลนครพ่ายแพ้พระอุบายของมโหสถบัณฑิต พระเจ้าจุลนีก็รู้สึกเสียใจ ที่เสียรู้ในกลอุบาย ไม่ใช่เรื่องของทหารกินสินบนดังที่อนุเกวัตกราบทูล จึงจะทรงหาทางแก้คอยแค้นอยู่ตลอดเวลา สำหรับเกวัตโรหิตก็เหมือนกัน มองหน้าตนที่กระจกทีไร ก็เห็นแผลที่หน้าผาก ที่โมโหสถโมโหสถจับหน้าผากโขกกับพื้นและขยี้กับพื้นจนเลือดไหล เห็นที่ไรก็ซื้อรู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นมโหสถมาก วันหนึ่งจึงเข้าเกวัตคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตวันก่อนมาหยุดตรงตรงนี้ วันนี้ก็ขอต่อไป ว่าพระเจ้าจุลนีได้ทอดพระเนตรเห็นเกวัตปุโรหิตเข้ามาเฝ้า จึงได้ทรงตรัสถามว่า ว่ายังไงท่านอาจารย์เกวัต ท่านมีอุบายอะไรบ้างที่จะบอกให้เราทำอีก ถ้าเป็นอย่างที่แล้วแล้วก็เราเห็นจะไม่ยอม จะยอมทำตามความคิดของท่านมันได้แน่ แพ้เพราะการรบไม่สำคัญแต่แพ้ด้วยอำนาจความคิดนี่มันขายขี้หน้าเขา แต่ว่าเราเองก็ยังแค้นใจอยู่มาก ที่แล้วเราเสียรู้ในกลอุบายของมโหสถ จึงต้องหนีทัพกลับมาอย่างไม่เป็นท่า แต่ตอนหลังนี่เราจะต้องเอาชนะให้ได้ นี่ เห็นไหมล่ะ อยากใหญ่ แต่ก็ใหญ่ได้ไม่จริง แต่ปัญญามันไม่ดี เรียกว่ามันสมองไม่ดีแต่อย่างนี้เขาเรียกโง่แกมยิง ไม่ได้มองดูตัวว่าไอ้ตัวนั้นมันแค่ไหนเวลาใครก็ทำอะไรนั่นโทษอันนั้นไม่ดีนี่ไม่ดี ในเวลาที่ตัวทำเองไม่ดีตัวไม่ได้มอง มันไม่ดีไปยิ่งกว่าเขาแต่เขานั่งติเขาคนประเภทนี้เขาเรียกว่าคนเลว สำหรับท่านเกวัตนี่ก็เหมือนกันอวดดีอวดรู้ว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ แต่เนื้อแท้จริงๆตนเองก็โง่กว่ามโหสถมากก็น่าจะรู้สึกตัว ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดหมายความดูความบกพร่องที่กิจในกิจที่เราทำถ้าอะไรมันบกพร่องอยู่ก็คิดว่าวันหน้าเราจะไม่ยอมให้บกพร่องระมัดระวังมันไว้ไม่ช้าเราก็จะเป็นคนมีความสามารถและมีความฉลาด เป็นนั้นว่าเมื่อพระราชาตรัสมาอย่างนั้นท่านเกวัฏก็กราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง คราวนี้ต้องชนะแน่พระเจ้าค่ะ และไม่มีทางที่มิถิลามหานครจะรอดพ้นไปจากเงื้อมมือได้เลยพระเจ้าค่ะเสียทีลูกหลานที่รักฟังไปนะ วันนี้จะฟังได้เสร็จแล้วไม่เสร็จก็ไม่แน่เลย พระเจ้าจุลนีจึงตรัสถามว่าไหนท่านว่ายังไงคิดยังไงต้องว่ามาสิ ท่านเกวัฏจึงกราบทูลว่าอุบายสำคัญมากพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลก็ต่อเมื่อพระองค์กับข้าพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยกันเพียงสองต่อสองเท่านั้น เพราะนี่มันเป็นความลับเอาอีกแล้ว บอกแล้วแต่ความลับถ้ามันรู้ถึงหูที่สี่มันไม่เป็นความลับ ทีนี้มาความลับเขาก่อนนี้นกแก้ว ขี้รดหัวแล้วก็ขี้ใส่ปากมาทีนึงแล้ว คราวนี้มาเป็นความลับอีก เมื่อพระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้ทรงสดับดังนั้นก็ตรัสว่าดีแล้วท่านอาจารย์ ท่านเกวัฏได้กราบทูลให้พระราชาเสด็จขึ้นบนปราสาท แล้วก็ไปปรึกษากันในห้องบรรทม เอาแล้วว่าสองต่อสอง ไปปรึกษากันในสวนไม่ได้ไปนี่นกแก้วมาขี้รดหัวอีก ทั้งขี้ใส่ปาก คราวนี้ปรึกษากันในห้องบรรทมของพระราชา เกวัฏได้กราบทูลขอเดชะ ควรใช้อุบายล่อพระเจ้าวิเทหราชแน่เอาสิไหมล่ะ ด้วยกามคุณ แล้วตัวข้าเสียพร้อมทั้งอุโบสถพร้อมทั้งมโหสถอีกคราวนี้เอง อย่างนี้เขาเรียกว่าหมูไปล่อเสือใช่ไหม ล่อด้วยกามคุณให้จับข้าหมูไปล่อเสือเสือก็ไปกินได้อีกเสร็จ ฟังต่อไปนะ ราชาถามว่าอุบายของท่านนี่น่าฟังแต่เราจะล่อเข้ามาได้ยังไงนั้นลองว่ามาทีเรื่อง ท่านเกวัฏก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าเรื่องนี้ไม่ยากเลย พระราชธิดาของพระองค์พระนามว่าปัญจาลจันที มีพระรูปโฉมงดงามมาก เกวัฏยังทูล ที่ตอนนี้ท่านบอกเกวัฏทูลไม่ทันจบ พระเจ้าจุลนีก็ทรงกริ้วด้วยพระสุรเสียงดังว่านี่หยุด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 เกวัตเกวัตหยุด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  ท่านจะให้ราชธิดาคือลูกสาวของเราไปล่อข้าศึกอย่างนั้นเลย ท่านดูหมิ่นเรามากเกินไปเสียแล้ว วงตระกูลของเรานั้นไม่เคยทำเช่นนั้นนะ หากว่าท่านจะพูดไม่ถูกใจเราอีกเราจะประหารชีวิตท่านเสียเอาแล้วเห็นไหมนะ คิดว่าจะอยู่ๆจะยกลูกสาวไปให้เขาให้มา ให้หนูตัวเล็กๆกำลังกระจุ๋มกระจิ๋ม ให้ควายแก่กินหญ้าอ่อนนี่นะมันอาจจะเสียกำลังใจได้ ดีไม่ดีถูกเมียทูลเข้ามาอย่างนั้นเมียทูลนี้ก็เสียท่า พระราชาคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่เกวัฏเขามีความหมายอย่างหนึ่งฟังต่อไป ท่านเกวัฏกราบทูลว่ายังไม่ไม่ควรจะสะทกสะท้าน ท่านเกวัฏกราบทูลอย่างไม่สะทกสะท้านว่าตายหรือไม่ตายไม่เกรงใจเพราะว่าความคิดเห็นของคนในอย่างกับราชา ว่าขอเดชะได้โปรดฟังข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลให้จบเรื่องก่อนพระเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งทรงพระวิโรธ อุบายของข้าพระพุทธเจ้าคราวนี้เป็นที่จะต้องเป็นที่พอพระราชทัยของพระองค์อย่างยิ่ง ถ้าหากว่าพระองค์ทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าถวายจนจบ หากไม่เป็นที่พอพระทัย ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายชีวิตพระเจ้าค่ะท่านนายเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ราชาเยสว่าท่านจึงได้จึงได้ทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็พูดไปที่เรื่องมันเป็นยังไง ท่านเกวัฏจึงได้กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าต้องการให้พระองค์ เรียกนักกวีมาแต่งพรรณนาความงามของพระราชธิดา เป็นเพลงขับ แล้วก็ให้นักร้องขับกลับกลับกรนั้นไปเมืองมิถิลาใช่ไหม ส่งให้นักร้องแต่งเพลงให้มันเพราะพรรณนาความงามของลูกสาว นี่ก็ส่งนักร้องไปเมืองมิถิลามหานคร ขับบทร้องขึ้นไปร้องเพลงร้องกลางแจ้งบ้างร้องกลางแปลงบ้างร้องในวิกบ้างร้องที่นั่นก็ร้องมันดะ ดีไม่ดีก็มาร้องกันที่สนามหลวงประชาชนเอาอย่างนั้นประชาชนจะเอาอย่างนี้ ประชาชนจะสร้างเลยอนุสาวรีย์ดีไม่ดีมีแต่ที่ดินเงินหมดเป็นหลายสิบล้าน บทขับให้มีใจความว่าพระราชบิดาของกษัตริย์ในปัญจาลนคร พระนามว่าปัญจาลจันที ทรงมีพระรูปโฉมงดงามดุจนางเทพอัปสร สมควรที่เป็นเอกอัครมเหสีของพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์เป็นอย่างยิ่งนะ ถ้าหากว่าเจ้าวิเทหราชได้นารีรัตน์ปานีมาเป็นคู่ครองแล้ว ก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์ นะ หมายความถ้าพระเจ้าวิเทหราชไม่ได้นารีรัตน์เห็นปานนี้มาเป็นคู่ครองแล้ว ก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์ครองวิเทหรัฐต่อไป เมื่อเพลงขับได้แพร่ไปถึงพระกันของพระเจ้าวิเทหราชแล้วก็เชื่อแน่ว่าพระองค์จะต้องหลงไหลในความงามของพระราชธิดา และก็มีพระประสงค์จะพิเศษสมรสกับพระนาง อุบายต่อไปที่จะทำแก่พระเจ้าวิเทหราชมโหสถ เป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าพระเดียวค่ะ พระเจ้าจุลจุลนีพรหมทัตทรงพอพระทัย ที่แรกว่าคิดว่าอยู่ๆจะยกลูกสาวให้เป็นเมียเขามันเป็นไปไม่ได้ ชอบใจนโยบายของเกวัตมากจึงรับสั่งให้นักกวีที่ประจำพระราชสำนัก มาประพันธ์บทขับกล่อม มีใจความตามที่เกวัตกราบทูลนั้น และก็นักให้นักขับที่มีเสียงไพเราะสนอโสต ออกไปที่ร้องขับเรโคมที่เมืองมิถิลาจึงกระทั่งได้ยินถึงพระกันของพระเจ้าวิเทหราชมันก็ได้ยินไม่ยาก คนคนก็เล่าต่อไป พระเจ้าวิเทหราชจึงได้รับสั่งให้พวกนักขับร้องมาขับกล่อมในพระราชนิเวศ ทรงฟังด้วยความเพลิดเพลินและพอพระทัย กับทรงหลงไหลในความงาม ท่านแน่เอาก็แล้วที ในความงามของพระราชธิดา ของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตนะ ตามที่เขาร้องเพลงนั้นทรงใคร่อยากจะได้นางมาเป็นเอกอัครมเหสี อัครมเหสีนั่นไม่ใช่เอกนะ เอกมีอยู่แล้วอัคคะ เมียผู้เลิศเอกอัครมเหสีเมียผู้เลิศชั้นหนึ่งก็มีอยู่แล้วพระนางอุทุมพร จึงรับสั่งถามพวกนักขับร้องว่าพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีเนี่ย มีพระรูปพระโฉมงามมากอย่างที่เป็นขับร้องจริงเลย นักขับร้องก็กราบทูลว่าขอเดชะ ข้อความในบทนี้ยังพรรณนาความงามของพระนางไม่ถึงหนึ่งในร้อยแม้นั่นก็โม้ตอบอีก ว่าที่พรรณนามานี่มันแม้พรรณนาจริงๆนะสวยกว่านี้โอ้โหมันเหมือนกับนางเทพธิดาแต่แกจริงแกไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ใช้มาร้องแกก็ร้องไปงั้น แกบอกว่าสวยเหมือนกับนางเทพธิดาความจริงเทพธิดาแกก็ไม่เคยเห็น แกก็คุยฟุ้งไปตามคำสั่งของนาย มาไม่เน้นไม่ได้หนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในพันของความงามที่ปรากฏ แต่พระนางจริงๆพระเจ้าค่ะพระนางจริงๆนะสวยมากโอ้โห ใครเห็นก็คนไหนเห็นคนนั้นก็หน้ามืด หลงไหลใฝ่ฝันอยากจะสัมผัสอยากจะร่วมรัก แต่ว่าอย่างคนอย่างข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนชั้นทาส ไม่มีโอกาส ถ้าคนที่จะมีโอกาสก็ต้องอย่างพระองค์นี้นะพระเจ้าค่ะ ต้องเป็นพระราชาที่ทรงพระราชอำนาจมากเป็นมหาประเทศประเทศมหาอำนาจ จึงจะมีโอกาสราชาประเทศเล็กๆร้อยเอ็ดนครก็ไม่มีทาง ยังไงยังไงพระเจ้าจุลนีพรหมทัตก็ไม่ยอมยกให้ ถ้าพระองค์มีความปรารถนาอะไรข้าพระพุทธเจ้าหวังว่าคงได้แน่ แน่ไอ้พวกนี้คุยเก่ง เมื่อเจ้าวิเทหราชทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นนะก็เราจะส่งสารไปกราบทูลพระเจ้าจุลนี เพื่อขอพระราชธิดามาเป็นอัครมเหสีของเรา นักขับร้องที่ออกไปจากพระราชสำนักของพระเจ้าจุลนี ก็ได้นำพระราชดำรัสของพระเจ้าวิเทหราช ที่ตรัสกับตนมากราบทูลพระเจ้าจุลนีทรงทราบ อาจารย์เกวัตเมื่อทราบว่าพระเจ้าวิเทหราชมีพระราชประสงค์ตามอุบายที่ตนวางไว้เช่นนั้น จึงได้รับอาสาพระเจ้าจุลนีจะนำบรรณาการไปถวายพระเจ้าวิเทหราช และกำหนดวันที่จะเชิญเสด็จทำพิธีอภิเษกสมรส นี่เป็นฝ่ายหญิงขอฝ่ายชายเสียแล้ว พอเขาต้องการขึ้นมาเอาของกำนัลไปให้เขาเกรงกลัวเขาจะไม่มาเอา ฟังข่าวต่อไปฟังต่อไป ข่าวลือทั่วไปในเมืองพระนครมิถิลาว่าพระเจ้าจุลนี กับพระเจ้าวิเทหราชจะผูกสัมพันธไมตรีต่อกัน โดยพระเจ้าจุลนีจะพระราชทานพระราชธิดาของพระองค์ แด่พระเจ้าวิเทหราช และได้ทราบว่าเกวัตโรหิตจะมาเฝ้าเพื่อกำหนดวันอภิเษกโอ้โหข่าวมันเร็วจริงๆนะ ข่าวลือนี้ได้ยินไปถึง พระราชาวิเทหะ วิเทหราชนะ พระเจ้าวิเทหราชแล้วก็มโหสถบัณฑิต มโหสถบัณฑิตมีตกถึงการมาของเกวัต ว่าท่านเป็นคนมีปัญญาเนี่ยมโหสถ เพราะไม่รู้ว่าเกวัตจะมาไม่ไหนอีกแต่ก็ได้เตรียมการวางแผนการแก้ไขไว้แล้วด้วยความไม่ประมาท ข่าวลือที่ว่าเกวัตจะมาเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชนั้น ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความจริง คือวันหนึ่งได้มาถึงกรุงมิถิลามหานคร และเข้าเฝ้าถวายบังคมพระเจ้าวิเทหราช ถวายเครื่องบรรณาการ เมื่อได้โอกาสจึงกราบทูลว่าขอเดชะ แค่ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ในมิถิลามหานคร พระราชาของข้าพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัต แห่งปัญจาลนคร ทรงมีพระประสงค์จะทำความสัมพันธไมตรีกับพระองค์ เพื่อนครทั้งสองเป็นสุวรรณปฐพี ทองแผ่นเดียวกันสุวรรณแปลว่าทองปฐพีแปลแผ่นดิน หมายความเป็นทองแผ่นเดียวกันข้าพระพุทธเจ้าจึงได้รับ พระบรมราชโองการจากพระเจ้าจุลนี ให้มาเจริญสัมพันธไมตรีกับพระองค์ในครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าหวังได้กล่าวว่าพระองค์ คงจะยินดีและพระราชหฤทัย ในการผูกสัมพันธไมตรีกับพระราชาของข้าพระพุทธเจ้า ขอได้โปรดรับไมตรีอันนี้เถิดพระเจ้าค่ะ ฟังฟังตอนนี้ก็เหมือนกับประเทศไทยเวลานี้ หลายๆประเทศเขาต้องการผูกสัมพันธไมตรี ไอ้สัมพันธไมตรีนี่มันเป็นสัมพันธไมตรีก็ดี ถ้าเผลอก็มาอะไรเป็นสัมพันธไมตรีแล้วก็ยุ่งกันใหญ่แล้วนะเขามีลูกพี่เราไม่มีนะ เขามีลูกพี่ในอย่างเขมรเขาก็มีลูกพี่อย่างลาวเขาก็มีลูกพี่ยวนเขาก็มีลูกพี่ แต่พวกเราสมัยก่อนมีลูกพี่แต่มีคนเขาขับลูกพี่ไปเสียแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องยืนยืนขาเดียวโดดโดดเดียว มันจะล้มหรือไม่ล้มถ้าเราไม่มีขาซ้าย ถ้าว่ากันต่อไปนี่มันเรื่องของการเมืองพระไม่เกี่ยว เป็นอันว่าพระเจ้าวิเทหราชทรงมีพระราชดำรัสไปสันฐานกับเกวัต วันนี้เขาไม่ได้แต่งงานกันหรอก เป็นอย่างดีแต่ ได้ตรัสรับความสัมพันธไมตรีของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต แห่งปัญจาลนครด้วยความเต็มพระทัยอย่างยิ่ง ฉะนั้นเกวัตมาได้โอกาสจึงได้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะ เพื่อให้สัมพันธไมตรีของทั้งสองนครนี้สนิทแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพระพุทธเจ้าได้รับพระบรมราชโองการจากพระเจ้าจุลนี ให้มากราบทูลขอถวายพระราชธิดา พระนามว่าปัญจาปัญจาระจันทีแด่พระองค์ ขอพระองค์จงเสด็จพระราชดำเนินไปทำพิธีอภิเษกสมรส กับพระนางณปัญจาลนครเถิดพระเจ้าค่ะแน่เอาแล้วมะ เขาเรียกว่าหมูล่อเสือ แต่ว่าเสือตัวนี้จริงๆสำหรับพระเจ้าวิเทหราชนี่ ก็สงสัยว่าจะเป็นเสือแก่เขี้ยวไม่เคยมี แต่สำหรับมีเสือที่มีความสำคัญก็คือมโหสถ เสือตัวนี้สำคัญ พระเจ้าเป็นอนุว่ามโหสถไม่ใช่เสือนะเป็นสิงห์ สิงห์นี่มีอำนาจกระทั่งเสียง เอาคุยกันต่อไป พระเจ้าวิเทหราชได้สดับคำของเกวัฏปุโรหิตดังนั้น ก็ทรงดีพระทัยโสมนัสอย่างยิ่ง เพื่อแต่เพื่อให้มโหสถได้รับทราบเรื่องนี้ไว้ด้วยจึงได้ตรัสว่าท่านเกวัฏ ขอท่านนำความเรื่องนี้ไปสนทนากับมโหสถบัณฑิตของเราให้ทราบไว้ด้วย อันหนึ่งท่านกับมโหสถก็เคยมีเรื่องกันอยู่ เมื่อครั้งธรรมยุทธ์ถ้ากระไรขอท่านยมไปรับปรับความเข้าใจกันเสียก่อน ไปปรับความเข้าใจกันเสียดีก่อนแล้วว่าจึงมาหาเราอีกครั้ง ตอนนี้เราข้อตบมโหสถไม่ยอมพูดกับเกวัฏ เมื่อมโหสถรู้ว่าเกวัฏจะมาหาในวันนั้นจึงคิดว่า ตนไม่สมควรจะให้ จะพูดกับคนลามกเช่นเกวัฏ จึงได้ดื่มดื่มไอ้ดื่มเนยใสนะไอ้เนยใสกินแล้วมันขี้ไหลมั้ง ดื่มเนยใสแต่เช้า ให้คนรักษาเรือน เอาโคไม เอาโคไมสด มาละเลงจนทั่วเรือนไอ้โคไมสดก็ขี้งัวขี้งัวให้ใหม่ๆโคไมสดนี่จะไม่รู้อะไรนะขี้งัวใหม่ๆขี้งัวขี้ใหม่ๆมาทาพื้นบ้านทั้งหมด เอาน้ำมันทาเสาเรือน นะแล้วก็ตั้งเตียงผ้าใบผ้าใบไว้หนึ่งเตียง สำหรับมโหสถนอนนะ นอกจากนั้นก็เก็บให้หมดไม่ว่าจะเตียงจะต่างทั้งหมดให้มีมันอันเดียวมาแบบสีถนนชัยเลยนะ มโหสถนุ่งผ้าแดงนอนบนเตียงผ้า วางคนรักษาประตูไว้เจ็ดชั้น แล้วก็บอกวิธีที่จะปฏิบัติต่อเกวัฏให้แก่คนเข้าประตูทุกๆชั้นว่าควรจะทำแบบไหนโอ้โหเอากันจริงๆนะ นี่เอากันจริงๆฟังต่อไป ท่านเกวัฏปุโรหิตออกจากที่เฝ้าพระราชาแล้วก็ตรงมาที่บ้านมโหสถ ถึงประตูชั้นที่หนึ่งจึงถามคนเฝ้าประตูว่าท่าน ท่านมโหสถบัณฑิตอยู่ที่ไหนอยู่หรือเปล่า แล้วก็เดินเข้าไปเขาไม่ทันตอบเลย เขาไม่ทันตอบเดินเข้าไปแล้วทำท่าองอาจ คนเฝ้าประตูกั้นไว้แล้วพูดว่าท่านอย่าเพิ่งส่งเสียงไปนะ เพราะว่าท่านจะมาหาท่านบัณฑิตก็จงมานิ่งๆเพราะว่าวันนี้ท่านบัณฑิตดื่มเนยใสอย่างแรง ท่านจะต้องไม่มีเสียงเออเออเออเอ็ดอึงไม่ควรจะห้ามส่งเสียงดัง ภาษาหนังสือนี่ยุ่งมาก เวลานี้ท่านมโหสถ ดื่มเนยใสไปมาก ท่านจะทำเสียงเอ็ดเสียงดังไม่ได้ แล้วก็ให้ท่านเกวัต ผ่านประตูชั้นที่หนึ่งเข้าไป พอถึงประตูชั้นที่สอง คนเฝ้าประตูก็พูดอย่างเดียวกับคนที่เฝ้าประตูคนแรก แล้วก็ปล่อยเข้าไป จนกระทั่งผ่านประตูชั้นที่สามสี่ห้าหกเจ็ด จึงถึงที่มโหสถนอนอยู่ มโหสถนอนอยู่บนเตียงผ้าใบเตียงผ้า เห็นเกวัตเข้ามาขยับจะพูดแต่มีคนห้ามว่า ท่านบัณฑิตอย่าพูด เพราะท่านดื่มเนยใสอย่างแรงไม่ควรจะพูดกับคนเลวๆอย่างเกวัตอย่างนี้ เมื่อถูกห้ามมาตามที่นัดหมายกันไว้มโหสถก็ไม่ยอมพูด อันนี้เขาเขานัดกันไว้นะเพราะเขาไม่อยากจะพูด ถ้าขืนพูดจริงเงินเนยใสมันเดี๋ยวขี้เป็ดมันจะลำบาก ท่านเกวัตก็ไปหามโหสถ เมื่อไม่มีที่นั่ง แล้วก็ไม่มีคนต้อนรับ ก็ทำเป็นอาการเก้อเก้อเคอะเคอะชอบกลท่าเกเกกะกะ ทั้งยายทั้งยังยืนเหยียบขี้โคสดอีกด้วย คนของมโหสถได้แสดงการแก่เกวัตต่างๆ แสดงคนละแบบคนละทางคนละท่านะ บางคนก็ทำยักคิ้วบ้าง บางคนก็ถลึงตาบ้าง บางคนก็เงื้อมือทำท่าจะตีบ้าง บางคนก็ยกกำปั้นให้บ้างบางคนก็ทำท่าจะเตะบ้างโอ้ยุ่งจริง ท่านเกวัตเห็นอาการของคนเหล่านั้น ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ให้รู้สึกว่าสะดุ้งอย่างยิ่งคิดว่าเอ๊ะ ถ้าขืนอยู่ต่อไปนี่น่ากลัวจะไม่ปลอดภัย จึงพูดกับมโหสถว่าท่านบัณฑิต ข้าพเจ้าขอลาแล้วนะแล้วก็เดินออกไป คนของมโหสถจึงได้ช่วยกันจับคอเกวัตผลักเอาสิเวลา ค่อยไปผลักเลยบางคนก็ตบหน้าเสียบ้าง บางคนก็ทุบตีที่หลังบ้าง ไปถึงประตูชั้นไหนก็ถูกผลักถูกสายส่งออกไปโอ้โหนี่โทษนะ ล่อกระโทษขนาดนี้เนี่ยแสดงความไม่เป็นมิตรกันแน่ ท่านเกวัตได้รับความบอบช้ำทั้งเจ็บทั้งอาย รีบเดินมุ่งหน้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช สำหรับพระเจ้าวิเทหราชทรงดำริว่าวันนี้มโหสถบุตรของเรากับเกวัตคงพบกันแล้ว และคงได้สั่งสนทนา เป็นธรรมสารชาซึ่งกันและกันจนเป็นที่พอใจ ครั้งเออและทั้งคงจะปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่กล่าวมาแล้วเป็นอย่างดี ต่างก็คงจะอภัยให้กันและกันอันหนึ่งทำไมงั้น มโหสถคงจะดีใจด้วยกับเราที่จะได้พระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีมาเป็นมเหสีโอ้โห เอาก็อย่างนั้น ควายแก่จะเล่นยาอ่อนนั้นมันอดไม่ได้เนาะ เกิดเป็นผู้หญิงนี่มันก็ลำบาก ถ้าแต่งงานกับคนรุ่นราวคราวเดียวกันมันก็คงยังชั่ว แต่เมื่อไปแต่งงานกับคนแก่คราวพ่อนี่ มันก็ไม่ต่างกับกินบวบเผานะ ก็ไม่ได้ความ ขณะที่พระเจ้าวิเทหราชทรงดำริอยู่ด้วยความกระยิมยิ้มย่องพระทัยอย่างนั้น ท่านบอกว่าก็พอดี ได้ทอดพระเนตรเห็นเกวัตเดินเข้ามาหมอบ เฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์ จึงได้ทรงตรัสถามว่าท่านอาจารย์ ท่านพบมโหสถแล้วหรือ มโหสถพูดกับท่านอย่างไรบ้าง แล้วก็คงอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันแล้วกำมัง มโหสถชอบใจข่าวที่ท่านนำมาหรือไม่ เดี๋ยว ท่านเกวัตกราบทูลว่าขอเดชะถ้ายาไม่พ้นเกล้า คนอย่างมโหสถไม่ควรนับว่าเป็นบัณฑิตพระเจ้าค่ะ มโหสถเป็นคนถอยกระด้างข้าพระพุทธเจ้าไปถึงบ้าน มโหสถไม่พูดกับข้าพระพุทธเจ้าเลย แม้แต่ที่นั่งก็ไม่มีให้ ไม่มีการต้อนรับไม่มีการปราศัย ทำเป็นไม่และทำเป็นหูหนวก คนอย่างมโหสถนี้ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งอันมีเกียรติ ในราชสำนักเลยพระเจ้าค่ะ ไม่ เมื่อเขากล่าวมาอย่างนี้จะว่ายังไงต่อไปลูกหลานที่รัก จะฟังไหมว่าพระเจ้าวิเทหราชตรัสว่ายังไง เอ๊ะมองดูเวลาฟังไม่ได้เสียแล้วสิ เพราะว่าเวลาหมดพอดีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอหยุดไว้วันแต่เพียงเท่านี้วันหลังคุยกันใหม่ ยังมีเรื่องดีๆเยอะเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักและบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี